แบบคิดอยู่ในใจนะแบบคือเราตอนนั้นเราก็เริ่มมีอายุแล้ว
ครับผม ครับผม
เราก็เลยถามพ่อว่าป๋าทองเนี่ยตอนนั้นบาทละ18,000ถ้าคนเขามีทอง5 บาทเขาไปขายได้เท่าไหร่
ประมาณใกล้ๆแสน
แล้วเขาจะมาขายป๋า30,000แต่พ่อเราก็ยังไม่เชื่อนะ
อือฮึ
แถมแบบก็มีคอมเมนต์กับเราอ่ะ
ครับผม
ผมก็เลย
ครับวันนี้ก็สวัสดีครับวันนี้ผมไก่
สวัสดีครับ
เอสซี ก็พบรายการคุยกับเซียนซึ่งเซียนคนนี้ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าน้องในรายการที่มาออกรายการผมในหลายๆคนได้กล่าวถึงไว้ ผมก็เลยต้องสายตรงโทรไปหาเขานะครับซึ่งเขาเป็นสายตรงหลวงปู่โต๊ะแต่ผมก็เฮ้ยจะเอายังไงดีจะโทรดีไม่โทรเลยตัดสินใจโทรไปคำถามแรกผมถามว่า ติดให้ผมสัก EP หนึ่งได้ไหม คำตอบที่ผมได้นะครับจัดไปเลยครับเพื่อนผมก็เลยดีใจเลยนี่ต้องมาเจอกับนี่ครับนูตบางกอกใหญ่ครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมนูตบางกอกใหญ่นะครับ
ครับผมก็วันนี้เดี๋ยวผมจะถามเข้ารายการที่เป็นกันเองที่สุดแล้วคุณนุชครับคุณเล่นพระมากี่ปีแล้วครับขอสอบถามรายละเอียดสักนิดนึง
ครับผม ถ้าเริ่มศึกษา จริงๆน่าจะปี50แต่ว่าเล่นแต่ว่า
50 เอาแบบซื้อขายจริงๆ
เริ่มที่ชอบอ่ะตั้งแต่ปี48
ครับผม 48 เอาตีสัก50ตีสัก10กว่าปีแล้วกันนะ15ปีแล้วกันเนาะเอาคมๆ 15ปี
ครับผม ประมาณนั้นครับ
โอ้โหเยอะว่ะ15ปีนี่รายการเราในส่วนมากก็จะอยู่ในเรท10ปีมากสุดแล้วเดี๋ยวอย่างนี้ก่อนที่คุณนูตเนี่ยจะมาเล่นพระเครื่องผมขอถามเลยว่าคุณนูตทำงานอะไรหรือมีรายละเอียดอะไรก่อนที่จะมาเล่นพระเครื่อง
ก็ ผมเปิดร้านคอม
ร้านคอมที่แบบเด็กๆนั่งเล่นกันใช่ไหม
เปิดร้านคอมพิวเตอร์สมัยก่อนคอมพิวเตอร์มันแรง
ครับผม ช่วงสมัยที่ดีๆครับผม
ผมก็เปิดร้านคอม แล้วก็ พ่อผมชอบพระ
ครับผม
ชอบพระแต่ว่าแกเช่าพระโดยที่แกไม่รู้
อืม
เช่าพระเก๊เช่าพระอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ผมก็สงสัยไง
ครับผม
ก็แบบเหมือนแบบ พระเนี่ยผมเล่นไม่เป็นสมัยก่อนอ่ะแต่ที่บ้านผมพระเยอะ
ครับผม ครับผม
พระปู่ผมเนี่ย ก็มีคนเอาพระมาให้พ่อผมมา20,000 30,000องค์หนึ่ง
เราซื้อเก็บไว้
ผมก็ถามว่าพระพวกนี้ขายได้องค์เท่าไหร่
อ่า
พ่อผมก็บอกว่าพวกนี้ขายได้หลายแสน
อ๋อ
ผมก็ แบบคิดอยู่ในใจนะแบบคือเราตอนนั้นเราก็เริ่มมีอายุแล้ว
ครับผม ครับผม
เราก็เลยถามพ่อว่า ป๋า ทองเนี่ยตอนนั้นบาทละ18,000
ครับผม
ถ้าคนเขามีทอง5 บาทเนี่ยเขาไปขายได้เท่าไหร่
ประมาณใกล้ๆแสนอ่า
แล้วเขาจะมาขายป๋า30,000ไหม
อ่าใช่ก็ถูก
ผมก็เลยแบบสงสัย
เกิดความคิด
เกิดแบบคิดก็เลย
ขึ้นมา
พาน้องคู่เขยเราอ่ะเขาเล่นพระ
ครับผม
เป็นคู่เขยกับเราอ่ะ
ครับผม
แล้วเขาอยู่พันทิพย์ ผมก็จังหวะโชคดีว่าเขาอยู่กับ ใหญ่มรดกไทย
คนที่เล่นพระโดยตรง
ก็เลยพามาที่บ้านมาดูสรุปว่าพระพวกนั้นน่ะแท้
ครับผม เก๊หมดเลย
เราก็เลยจับปนกับพระที่บ้านนะ
ครับผม
แต่ว่าเชื่อไหมโคตรเก่งแป๊บเดียวเราก็โหน้องคนนี้เก่ง
ครับผม
เล่นพระมานานแยกด้วยตาเปล่านะปึ๊บปึ๊บอันนี้พระบ้านเราแท้หมด
แท้เก๊แท้เก๊แท้เก๊อ่ะ
แล้วรับซื้อด้วย
แล้วช็อตแรกขายไปกี่ตังค์ที่วันนั้นที่เรารู้ว่าเป็นพระแท้แล้ว
ยังไม่ขายตอนนั้นเป็นพระพ่อเราแต่พ่อเราก็ยังไม่เชื่อนะ
ก็คือเอาไว้ก่อน ครับผม อือ
แถมแบบก็มีคอมเมนต์กับเราอ่ะ
ครับผม
ผมก็เลยตั้งแต่นั้นอ่ะผมก็เลยออกมาตั้งตัวกับแฟน
ครับ
ข้างนอกมาอยู่ข้างนอกไปเช่าบ้านอยู่
ครับ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสขึ้นไปทำงานข้างบนห้างพันทิพย์
อ๋อก็เลยทำให้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ผมเป็นเด็กหน้าตู้ไงไปเช็ดตู้
อ่าพอๆกับผมเลย
สมัยก่อน ผมอยู่กับพี่เอ๋
เอ๋
เมืองจันทร์
อ๋อพี่เอ๋เมืองจันทร์นี่อยู่กับคู่พี่เด่น
พี่เอ๋จันทร์ ใช่ตู้พี่เด่นพี่เอ๋เขาอยู่ด้วยกันแต่ผมว่าเป็นเด็กหน้าตู้เขา
อยู่กับพี่เด่นใช่อยู่กับพี่เด่นอยุธยา ครับผม
นั่นแหละ
ก็เลยทำให้
ศึกษาพระมาตั้งแต่ตอน
ศึกษาไปเรื่อยๆคุณนุชเนี่ยจะเล่นมาเล่นปู่โต๊ะสายตรงเนี่ยมาเล่นได้ยังไงอยู่ดีมาเป็นสายตรงเหมือนคุณโต๊ะได้ยังไง
ก็ มันต้องย้อนกลับไป
ได้
ก็ชีวิตคนเราอ่ะถ้ามีดี
ครับผม
ก็ต้องมีไม่ดีสมัยนั้นน่ะก่อนที่ผมจะได้ดีเนี่ย
มีไม่ดีด้วย อ่า ครับ ครับผม
คือผมก็เป็นเด็กเกเรคนหนึ่ง
ใช่ใช่ทุกคนต้องเป็นแบบนั้น
แล้วช่วงจังหวะวัยรุ่นที่ผมกำลังทำมาหากินได้เนี่ย
ครับผม
คือผมก็เกเรด้วย
อืม
จังหวะนั้นน่ะที่ผมกำลังหาเงินได้ ผมก็ได้มีแบบทะเลาะวิวาทไปยิงเขา
ครับผม อ่า
จนผมมาโดนถูกจับ
ครับผม
เมื่อปีปลายปี 55โดนจับบนพันทิปด้วยนะ
ห้าห้า อ่า
ผมโดนจับบนพันทิปด้วย
ก็แสดงว่าคุณก็ต้องมีแผนที่เก็บมานานแล้วเหรอแผนนี้มานานแล้วใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่โดนจับบนพันทิป แล้วก็อยู่ข้างในมา4 ปีหน่อย
4 ปีหน่อยๆก็ถือว่า หาประสบการณ์ให้ตัวเองนะ
ๆใช่ ใช่ใช่
มันจะได้ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรทุกอย่าง
คือ คนอย่างเราอ่ะบางคนอ่ะ
ครับ
ไม่รับรู้ถึงประสบการณ์ทางนั้นอ่ะจะไม่มีทางรู้เลย
ถูกต้องครับคุณนุชถูกต้องเลย
ว่าจุดต่ำสุดในชีวิตเป็นยังไง
ถูกต้อง
อย่างผมเนี่ยผ่านมาแล้ว
ครับผม
พอผมปล่อยออกมาเนี่ยคือปาฏิหาริย์นะ
ยังไงเอ่ย
คู่เขยผมเนี่ยไปรับกับครอบครัวแล้วก็เมียผม
ครับผม
ลูกผม
ครับ
ผมก็บอกว่า เฮ้ยพาพี่ไปไหว้พ่อสุดหน่อยเพราะสมัยก่อนเนี่ยเรารักพ่อสุด
อ่า ใช่
เราได้พระหลุดจากพ่อสุดเยอะแต่คู่เขยผมอ่ะเขาพามาไหว้ปู่โต๊ะ
ครับผม
เชื่อไหมผมเด็กเบาใหญ่นะ
อ๋อ อ่ารู้อยู่ในพื้นที่เลย
ผมเนี่ยเป็นเด็กเบาใหญ่เลย ไม่รู้จักหลวงปู่นะ
อ่า
ตอนนั้นน่ะคือพระถูกมากสมัยตอนที่ผมเล่นน่ะ
ครับผม อืม เหรียญหนึ่งผมถ้าสมัยที่คุณนุ้ยพูดถึงนะผมว่า
เหรียญ 17นี่ขายได้2,000เอง
ใช่
สมัยก่อนนะ
ประมาณนั้นครับผม
นั่นแหละ ผมก็ไปไหว้ แล้วจังหวะว่า ก็อยู่บ้าน3 เดือนนะตอนหลังจากปล่อยมา
ครับผม
ผมก็คิดทบทวนว่าผมจะทำอะไร
ครับผม
ทุนผมเนี่ยมันอยู่แค่30,000 บาท
อืม
จริงเหลือตังค์อยู่30,000 บาท
ครับผม
แล้วทีเนี้ยผมก็ออกมาเดินที่ เอสซี สายใต้ใหม่เนี่ยก็มานั่งแบกตู้มาขาย
อืม ครับ
จนมาเจอพี่ชายคน
ครับผม
พี่หนุ่ม
หนุ่มทุ่งมังกรเอาพี่หนุ่มนี่ก็เป็นเกจิเป็นพี่ท่านหนึ่งที่
พี่หนุ่มทุ่งมังกร เป็นอาจารย์ผมอีกคนนะ
ถือว่าเป็นอาจารย์คุณนุชเลยไหม
อาจารย์ผมแต่ที่ผมรักก็พี่ติ่งกัลยา
ครับตินกัลยา
คือพี่หนุ่มเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยนุชทำไมเองไม่เล่นพระที่เป็น พาณิชย์ที่มันขายง่ายๆแบบนี้
ใช่ใช่เป็นพระแบบยอดนิยมอะเนาะ
ผมก็นั่งคิดเพราะว่าผมเรียนจากข้างบนมาเนี่ยคือผมเล่นพระหน้าลาย
ครับ ครับ
พระแต่ว่าจะเป็นพระเก่า
เนี่ยผมก็ด้วยความเข้าใจว่าคุณนูได้เล่นพระนารายณ์มาผมเลยต้องมีคำถามให้คุณ
ใช่ ใช่ถูกแล้วทีเนี้ยผมก็
อืม
กลับบ้านไปเสร็จผมก็นั่งจังหวะตุ้ยผู้เขยผมอะ
อ่าครับผม
เล่นปู่โต๊ะ
ครับผม
ผมก็เลยเดินไปเคาะห้องมัน ของสือปู่โต๊ะมาเล่มผมมานั่งดูเปิดปึ้งโอ้โห
ครับ
แม่งพระผงทั้งนั้นเลยแล้วเราแม่งไม่เป็นผง
เยอะ ใช่
ผมดูแต่โลหะ
<laughs> ใช่ครับผม
ผมก็ศึกษาตั้งแต่ตอนนั้นมานะผมก็โทรบอกพ่อผม
อืม
ป๋าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะเล่นปู่โต๊ะนะ
ครับผม
เล่นสายเดียวเลยอะไรเงี้ย
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้คุณอู๊ดก็เล่นพอสุดมาถูกไหม
เล่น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 หมด
หน้าลายเลย อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ย พ่อผมก็บอกมาที่บ้านเด็กผมก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะไม่มีรถขับมอเตอร์ไซค์ไปพ่อผมก็ให้พยันมาผืนพยันพันล้าน
ครับผม อ่า
ผมก็จบเลยไหว้ขอหลวงปู่แล้วผมก็เก็บใส่เป๋าตังค์พก
ครับผม
เชื่อไหมนอนคืนเดียวเอง
เป็นไง
ตื่นเช้ามามีพระรูปหนึ่งโทรมานะบอกว่ามีศิวลีใบลานองค์หนึ่งเลี่ยมทองหนาบึ้บเลยเอา16,000
เขาว่าไง อ่า อ่าแล้วชั่วโมงนั้นขายได้กี่ตังค์
ผมดูไม่เป็นด้วยใช่ไหม
<laughs> ดูไม่เป็นด้วย
จริงนี่เรื่องจริงผมจ่ายตังค์ไป16,000เสร็จผมโคตรดีใจเลยขายไป20,000
อ่าอ่า ครับ
24,000มั้ง
โห16,000 18,000เลยเหรอ
โคตรดีใจเลยนะแต่พอมารู้ทีคือแม่งก็ปนความเสียใจเพราะว่าพระแบบนั้นแม่งขาย30,000
อ่าอ่าอ่า เพราะ
บาทเฉพาะพระ
<laughs>
ก็คือหลุดให้เขาไปอีกทีโดยที่เราไม่รู้ตัว
แต่ก็ต้องบอกว่าถือว่าเป็นขั้นบันไดของคุณ
ใช่ใช่ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ศึกษาพระหลวงปู่โต๊ะมาเรื่อยๆไม่รู้อะไรผมก็ถาม
นะเป็นขั้นบันไดของคุณ ครับผม ครับ
แต่ส่วนมากก็มีพี่ชายผมจะแต่เขาพูดทีเดียวนะเขาไม่ได้ว่าต้องมานั่งสอนผมว่า
ครับผม ครับจบ แล้วแต่คุณจะจำเอาแล้วแต่คุณจะจำเอา
แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่เขาจะพูดทีเดียวผมถามคือเขาบอกทีเดียว
ครับ
แล้วคุณก็ไปเรียนรู้เอง
ครับให้คุณเดินด้วยตัวเอง
แต่ผมอะ ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ดูหนังสือ
ครับผม
ผมจะใช้หลักการในการซื้อขายเอา
อืม
ซื้อผ่านมือเยอะแล้วมันก็จะจำง่าย
ครับถูกต้อง
ประมาณนั้น ทุกวันนี้ก็เลยเป็นผมเนี่ยแหละ
เป็นโน้ตครับคุณได้ก็ในเมื่อคุณนูตเนี่ยเป็นเซียนพระแล้วเป็นสายตรงหลวงปู่โตแล้วเนี่ยผมอยากจะถามหน่อยว่าพระที่คุณนูตใส่ติดตัวแขวนติดตัวประจำเนี่ยคือรุ่นไหน
อืม
ขอผมดูหน่อยได้ไหม
อ๋อได้
ขอผมชมหน่อยอันนี้เขาเรียกรุ่นอะไร
ได้ อันนี้เป็นพระชัยวัดเป่งยงครับ
พระ เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมขอดูหน่อย นี่ครับพระชัยวัฒน์นะครับยุรุ่นอะไรนะ
เป่งยง
เป่งยงคือหายากใช่ไหมรุ่นนี้
ก็หายากนะครับ
ครับผมเดี๋ยวผมขึ้น insert ไว้ให้ดูพระองค์นี้สวยนะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของเซียนที่เขาแขวนกันครับผม
สวยๆสวยๆครับ
แล้วผมจะขอประสบการณ์จากพระชุดนี้หน่อยได้ไหมที่คุณนุชแขวนติดตัว ว่าทำไมถึงพระแขวนพระองค์นี้ติดตัวแล้วประสบการณ์ที่มีเนี่ย
อ๋อก็
ครับผม
ผมชอบชื่อด้วยเป็นพระชัย
ชื่อ พระชัยคือชัยชนะกับ
เป็นพระชัยก็ชนะ
ถูกป่ะ
แล้วก็ผมเวลาผมห้อยอะพระหลวงปู่เนี่ย
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าไม่เกี่ยวกับรุ่นนี้หรือรุ่นนี้นะผมคิดว่าดีทุกรุ่น
ดีทุกรุ่น
แต่ที่ผมห้อยประสบการณ์รุ่นนี้ก็คือ โชคดี
โชคดี
โชคดีดวงดี
ครับขอรายละเอียดสักหน่อยได้ไหมในประสบการณ์สักหนึ่งเรื่องของคุณนูที่คุณนุชขอหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค้าขายดี ก็ ก็ความรู้สึกเราเอง
ครับ
เหมือนแบบ เหมือนเราตื่นมาก็เฮงอ่ะคือหรือว่าด้วยประสบการณ์ที่เราเดินมาทุกวันนี้ด้วย
ครับ ครับผม
เหมือนแบบเราไม่ต้องเดินสนามก็มีคนที่รู้จักกัน
คนส่งมาให้
ส่งมาให้เราท้ง
คือหลวงัปู่เรียกร้องเราตลอดอ่ะ
ใช่ใช่อย่างวันเนี้ยแบบเราคิดว่าไม่ได้ไม่ได้เราคิด
ครับผม
รำลึกถึงเนี้ยเออแต่ว่าเราก็เลี้ยงพ่อแม่ด้วยนะเราต้องเลี้ยงพ่อแม่
ก็พูดตรงๆอย่างที่คุณนุชอธิบายเนี่ยผมมองว่าเงินที่คุณนุชได้มาจากตรงพระเครื่องเนี่ยคุณนุชก็เอาไปทำบุญแล้วที่นี่คือ
ทำบุญ ทำบุญนี่ผมไม่เคยขาด
ทำบุญแล้วก็เลี้ยงครอบครัวเพื่อที่ให้เลี้ยงบุพการีเราเขาเรียกว่าเงินที่ได้มาสูงก็ทำบุญต่อไปถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ถ้าอย่างเงี้ยผมเข้าใจถูกแล้วแล้วก็บางคนเนี่ยผมขอพูดตรงนี้ซ้อนนิดนึงเงินที่คุณได้จากพระเครื่องมานะครับมันเป็นเงินที่สูงเงินที่ขายพระเนี่ยเป็นเงินสูงผมพยายามแนะนำทุกท่านเนี่ยที่เล่นพระเครื่องให้เอาเงินไปทำบุญบ้างไม่ใช่เล่นแต่การพนันผมไม่ได้บอกว่าการพนันไม่ดีมันเป็นความชอบของแต่ละบุคคล
ครับ
แต่เงินที่ได้จากการขายพระเครื่องมาเนี่ยไปทำบุญซะส่วนใหญ่ดีกว่าเล่นการพนันมีแต่ลมนะครับมีแต่ลงอย่างเดียวเพราะว่าอะไรไหมครับเงินพระเครื่องเป็นเงินสูงนะครับใครที่ดูคลิปนี้อาจจะได้ความรู้ตรงนี้เล็กๆน้อยๆเชื่อโน้ตผมอยากจะได้ช็อตมหัศจรรย์สักช็อตหนึ่งนะครับเพื่อให้
ผมนะครับ
FC เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นพระอาจจะมามองว่าวงการพระเครื่องได้เป็นอาชีพหลักได้รบกวนให้สักหนึ่งเคสได้ไหมเป็นช็อตมหัศจรรย์ที่ซื้อได้
แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้า <coughs> ช็อตมหัศจรรย์เนี่ย ใครๆอาจก็มีได้
ครับ
ถูกไหมแต่ว่าก็ต้องมีฝีมือด้วยต้องเรียนรู้ให้ถึง
ใช่ครับ ใช่ก็อาจจะอยู่ที่ความสามารถแต่ละบุคคล
อย่างผมอ่ะผมยกตัวอย่างให้เคสหนึ่งแล้วกัน
ได้ครับ
คือช็อตมหัศจรรย์ของผม ก็ ตอนเช้าเลยวันนั้นอ่ะผมขี้เกียจ
ครับ
ผมไม่ได้มาหรอกที่สนามอ่ะ
ครับผม
คือว่าวันนั้นน่ะมันตรงกับที่พันทิพย์พอดี
ครับผม
ผมก็ตื่นสาย
ครับ
ผมกำลังจะสตาร์ทรถออกจากบ้าน
ใช่ครับ
โทรศัพท์มันดัง ผมก็เปิดดูปั๊บ ผมก็ดูในรูปอ่ะก็คือแท้แล้วเรามีประสบการณ์ไง
อยู่ที่ตัวเลข
คือเราดูปุ๊บแท้เราก็ถามราคาพอถามราคาเสร็จเราเห็นราคาปุ๊บเราตกใจนะ
ครับ สนใจแต่แสดงออกไม่ได้
เออเราตกใจเราตกใจ
ครับ
เราก็เลย บอกเขาว่าภายใน10 นาทีเนี่ยเดี๋ยวผมถึงที่ลานจอดรถพี่เลย
ครับผม
เชื่อว่าผมเหยียบอะตอนเช้ารถติดๆอะผมเหยียบที่เพื่อจะมาซื้อพระชุดเนี้ย
เราไปอ่ะ ใจมันเรียกร้องแล้ว
ใช่พอมาถึงเนี่ยผมพลิกหน้าหลังสองทีปั้ง ผมก็ต่อเขา
ในการชำนาญเคยชินของการซื้อพระ
ใช่ผมก็ต่อนะต่ออีกแค่5,000เพื่อว่าผมจะให้5,000เนี้ย
ครับผม บอกตัวเลขได้ไหม
ผมซื้อก็ประมาณ5-6 หมื่น
50,000 60,000ครับผม
ใช่ใช่ก็ซื้อแล้วก็ผ่านนายหน้าคนหนึ่ง
ครับ
ผมต่อเพื่อจะเอาเงินตรงเนี้ยมาให้นายหน้า
ให้ในหน้าเรา
ให้ด้วยให้เพิ่มเขาไง
รุ่นไหนบอกได้ไหม
เป็นตุ๊กตาเล็กคู่เงินล้าน
ตุ๊กตาเหล็กคู่เงินล้านนะครับโอเค
ใช่ครับแล้วพอซื้อเสร็จแยกย้าย
ครับผม
เขาก็รีบไปผมก็รีบหนีเหมือนกัน
เพราะว่าเดี๋ยวเขามาคืนเรา
เพราะว่าเขาก็กลัวเก๊ แต่ผมก็กลัวเขาจะไม่ขาย
จะมาขอคืนเราโอเค
อ่า ผมก็ ไปแวะกินข้าวกินอะไรก็จังหวะว่านั่งกินข้าวที่ปั๊มเราก็นั่งส่องเล่น
ครับ
ก็จังหวะพอส่องเล่นพอเราพลิกหลังดูทีอ้าว
เป็นไง
เงินล้านองค์นั้นมันเป็นตะกรุดคู่
อ้าวฮัลโหล
ก็ประมาณเนี้ยครับ
แล้วขายเท่าไหร่บอกนิดนึงโหรู้สึก
ก็
โอ้ FC อยากรู้
ขายไปหลักแสนครับขายไปหลักแสน
ตัวเลขกันไปสักแสนได้ไหม ได้ไหมอ่ะนี่คือจริงๆนะคุณนุชไม่อยากบอกแต่ผมอยากรู้เข้าใจไหมกำไรสักแสนแล้วกันนะ
ขาย ครับขาย
แบบก็ถือว่าเป็นช็อตมหัศจรรย์แล้วก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยู่ดีๆจะได้เลยไม่ใช่นะครับมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวและการที่ซื้อในทุกๆวันหรือมีมุมขายที่กว้างขึ้นเพราะบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าพระอันนี้ขายได้เป็นแสนเต็มที่ 5-6 หมื่นเขาก็ขายแล้วเพราะว่าเขาซื้อได้ถูกและไม่รู้ราคาจริงเนี่ยครับนี่คือแล้วช็อตมหัศจรรย์เรามีกันแล้วขอช็อตที่คุณนุชโดนหน่อยได้ไหมเอาแบบรู้สึกว่ากูเจ็บใจอะอะไรอย่างเงี้ยให้ FC ได้รู้
มี เจ็บใจอ่ะผมเจ็บใจมาตล
ทุก
มันโดน
เคสทุกเคส
มันโดนมาเยอะมันโดนมาเยอะนะ
แต่เอารู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันเจ็บลึกหน่อย
มันเจ็บลึกหน่อยเหรอ
อยากให้ FC เนี่ยเขาจะได้ไม่ประมาทในการเล่นพระ
ก็ ก็ เดินสนามเนี่ยผมโลภ
ครับผม
บางทีคนที่โดนน่ะส่วนมากจะโลภเร็ว
ใช่
ดูเร็ว
ครับ
ผมว่าเคยซื้อนะตอนนั้น ก็ เป็นจัมโบ้สอง
จัมโบ้สอง
เออผมรีบแช่น้ำมนต์ผมก็ซื้อ
ครับผม
50,000
50,000ก็คือ
เกสรด้วยนะ
ผมขอถามหน่อยได้ไหมในคุณนูตที่คุณนูตซื้อ 50,000เนี่ยถ้าพระองค์นี้แท้เนี่ยขายได้กี่ตังค์
ก็ประมาณแสนกว่าบาทตอนนั้น
แสนกว่าบาทโอเคเข้าใจ
ผมก็ซื้อสนามนั่นแหละซื้อเสร็จนะผมก็กลับมาที่ร้าน
ครับผม
นะผมเดินกลับมาที่ร้านผมเดินกลับมาที่ร้าน
ครับผม
แล้วผมก็มีจัมโบ้อยู่ประมาณ5-6 องค์
ครับ
ผมก็วางเสร็จผมก็นั่งเล่นนั่งดูโทรศัพท์พอผมจะโง่มาดูเอ้ย
ทำไมแปลกๆ
ทำไมพระองค์นี้มันเล็กกว่าวะ เออผมก็เลย จับขึ้นมาดูก็มาพิจารณา
<laughs> ก็ผม แล้วเป็นไงสรุป
ก็เก๋เก๋จริงผิดพิมพ์
ครับ ครับผมแต่ผมถึงบอกนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่หรือเซียนเล็กก็แล้วแต่
เออ
ยังมีโอกาสจ่ายตังค์และโดนกันได้อยู่เสมอ
ใช่
ถูกไหมครับและโดนเนี่ยผมจะบอกให้ฟังไม่เคยหอนไม่เคยร้องเพราะอะไรรู้ไหมช็อตพวกนี้เซียนใหญ่เขาไม่ค่อยอยากเล่าให้ฟังเพราะอะไรรู้ไหมมันเสียฟอร์ม
ใช่ ใช่ครับ
แต่ผมเนี่ยอยากเล่าให้ฟังเพราะว่า FC เนี่ยจะได้ไม่ประมาทในการซื้อพระ
เขาบอกว่าเล่นพระเนี่ย
ครับผม
เวลาได้อย่าดีใจ
ครับผม
เวลาโดนอย่ารอ
ครับผม
นี่คือเรื่อง
นี่คือเหตุผลของเซียนใหญ่ที่พูดให้ฟังนะเพราะตอนได้เนี่ยผมก็ไม่ได้บอกใครผมก็แอบเหมือนกันเพราะตอนที่โดนเนี่ยเราก็ไปร้องบอกใครไม่ได้นะครับของการเล่นพระนะครับและ
ใช่ ใช่
FC ที่เข้ามารับชมเนี่ยผมก็อยากจะบอกว่าอย่าประมาทผมพูดเลยเล่นพระอย่าประมาทอย่างเดียวถ้าประมาทเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะครับมีเป็นล้านก็ไม่เหลือเป็นล้านนี่ครับได้ข้อคิดดีๆจากนูตบางกอกใหญ่10 กว่าปีที่คุณนูตเล่นพระเครื่องมา คุณได้อะไรจากวงการพระเครื่องนี้บ้าง
ก็ ถ้าถามว่าได้อะไรจากวงการพระเครื่องเนี่ยก็ได้พี่ได้น้อง
ใช่ครับผม ครับ
ได้คอลเลกชันนะ
ได้
อีกอย่างหนึ่งคือหลักที่สุดเลยนะเราได้เงินเลี้ยงครอบครัว
ครับผม นี่เป็นไงครับผม
แต่เราต้องเล่นพระดีนะ
ใช่
ถ้าเล่นพระดีอ่ะอยู่ได้ตลอดชีวิต
อืม
ประมาณนี้แต่ถ้าคุณเล่นไม่ดี
ครับผม เป็นไงครับ
แป๊บเดียวก็หาย
ครับก็อย่างที่เราเห็นกันทุกๆวันเนี่ยนะที่เรายืนกันมาเราจะเห็นอยู่ว่าคนจะมีบางคนหายไปจากวงการจะมีคนที่โดดขึ้นมาในวงการนี้แบบโดดเด่น
ครับ
ก็จะมีเยอะแยะอย่างที่เราเคยเห็นกัน
เพราะว่าบางวันเนี่ยที่เราออกมาสนาม
ครับผม
คนเขาบอกว่าออกมาเพื่อหาเงิน
ถูกต้องครับ
แต่ส่วนสำหรับผมนะ
ครับ
บางวันผมไม่ได้เงิน
แต่ได้ประสบการณ์
แต่ผมได้ประสบการณ์
ถูกต้องเลยอันนี้คือถูกต้องที่สุดนะครับประสบการณ์มันยังหยุดหาไม่ได้ว่าผมยังไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดมันไม่มีคำว่าเก่งที่สุดครับมันยังมีการพัฒนาต่อไปเรื่อยๆการต่อยอดต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้คือเรื่องจริง ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วก็มิตรภาพเนี่ยสำคัญนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับคำพูดของวงการพระเครื่องเนี่ยมันแคบมาก
ใช่ครับ
พูดนิดไม่ดีหน่อยจะถึงตัวเราเลย
อืมถูก
นะครับ ก็แล้วอย่างนี้เดี๋ยวผมจะฝากให้คุณนุช ฝากถึง FC ที่จะเข้ามาเล่นพระใหม่ๆหน่อยสมควรปฏิบัติตัวยังไงหรือเข้ามาศึกษายังไงดีเพื่อที่จะมีการเล่นพระเป็นอาชีพได้ชัดเจน
ก็ผมจะบอกว่าถ้าเป็น FC ที่เข้ามาสะสมนะ
ครับผม
ก็คือว่าเงินคุณแท้
ครับผม
เงินคุณแท้คุณต้องได้พระแท้
ครับ ครับผม
และคุณต้องดูคนให้แท้
ครับผมนี่เป็นไง แล้วก็จะมีฝากอะไรสักหน่อยไหมเพื่อที่จะให้เขารู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจกับคุณนูตบ้างว่าเราดูแล้วเนี่ย ถ้าพี่นูตเข้ามาซื้อกับพี่นูตได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็ เช่าผมได้นะแต่ว่าติดตามผมได้ทาง
อ่า
Facebook ถ้าชื่อผม
เนี่ยเดี๋ยวติดตามได้ทางไหนบ้างทางไหนมี Facebook มีเพจไหม
มี Facebook ผมไม่ได้ทำเพจครับ
ไม่ได้ทำเพจติดตามได้ทาง
ไม่
Facebook เดี๋ยวผมจะขึ้น Facebook ไว้ให้บนหัวนะใครที่อยากซื้อหลวงปู่โต๊ะหรือพระเกจิยอดนิยมกับคุณนูตเนี่ยเข้ามาตามได้ที่
ครับ
Facebook นะครับเราขึ้นไว้ให้เพจไม่มีแต่ถ้าอยากเจอตัวเป็นๆให้ขึ้นมาที่สายใต้ เอสซี วันจันทร์ถึงวันพุธวันจันทร์กับวันพุธได้เจอแน่นอนเดินเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะบอกว่า ในวันนี้ผมดีใจนะที่ผมได้คุณนูตมาออกรายการผมเพราะหลายๆคนเด็กที่เข้ามาอยู่ในรายการเราเนี่ยได้เอ่ยถึงคุณนูตว่าเล่นพระดีแล้วก็อย่างหนึ่งก็แนะนำน้องๆดีด้วยเราเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งที่เป็นบุคลากรคนหนึ่งในวงการพระเครื่องนะครับที่
เขาบอกเขาต้องบอกก่อนว่าที่บอกว่าน้องมาแนะนำอ่ะคือก็เหมือนแบบถ้าเรา
ครับผม ครับผม
ทำตัวแบบไหน
ใช่นี่แหละ
คนเขาจะพูดถึงเราแบบนั้น
ถูกต้องอยากได้แบบไหนก็ปฏิบัติแบบนั้นนะครับนี่ผมบอกว่าวันนี้ผมดีใจที่เราได้คุณนูตบอกรายการอย่างน้อยๆเนี่ยคน
ใช่
FC ที่เข้ามาดูเนี่ยคุณจะได้ข้อคิดดีๆไปหลายๆข้อเลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า น่าจะเต็มอิ่มกับ ประวัติของคุณนูตพอสมควรเพราะฉะนั้นไงฝาก FC นะครับติดตามช่อง YouTube ไก่ เอสซี แล้วก็ Facebook ของคุณนูตบางกอกใหญ่ด้วยใครที่อยากจะซื้อพระนะครับหรือยังไงก็แล้วแต่เข้ามาปรึกษาได้ไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไร inbox มาถามได้นะครับเพื่อที่จะได้เงินกลับบ้านไปนะครับส่วนวันนี้ตัวผมเองนะครับไก่
ครับผม
เอสซี กับนูตบางกอกใหญ่ต้องขอตัวเพียงเท่านี้วันนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับ